สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็สิพามาเบิ่งหน่อไม้แปลกนะครับ หน่อไม้ออกมาเป็นหน่อออกมาแล้วคล้ายๆ เป็นคทานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปรับชมกันเลยนะครับเนาะ ไป ติดตามมาเลยครับ เพราะว่าผมมานาผมแล้วมาเห็นครับ ว่ามันคือแปลกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับนะ นี่ครับ หน่อไม้ไผ่ทองนะครับ ออกมาเป็นคล้ายๆ คทานะครับนะ นี่ครับ เป็นกีบ เป็นกีบ เป็นชั้น เป็นชั้นเรียงกันขึ้นไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไผ่ทอง ออกมาเป็นกีบ เป็นกีบเลยครับ ก็มารับชมไปพร้อมๆ กันนะครับเนาะ นี่นะครับ ความสวยงามของ บ่รู้ว่าคล้ายอิหยังนะครับ จากโคนขึ้นมา เป็นไผ่สีทองนะครับ สวยงามคล้ายๆ คทานะครับ นี่ครับ แปลกเนาะครับ เบิ่งแล้วแปลกเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นกีบ เป็นชั้น เป็นชั้นเลยครับ เรียงกัน อย่างสวยงาม หน่อไม้แปลกนะครับเนาะ ออกมาเป็นช่อเป็นชั้นเป็นชั้น มาเบิ่งทางด้านนี้ก็คือกันครับ เป็นชั้นเป็นชั้นคือกันนะครับ นี่ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำด้วยนะครับเด้อ ฝากติดตามทางช่องปีเตอร์หรีด channal นะครับ สวัสดีครับ